นี่คือการ สวัสดีครับพ่อแม่ไอ้ลุงปานา เอ้ยน้อง ทั้งหลาย คือว่านี่คือการ สนับสนุนศิลปินที่เฮาฮัก โดยการนี่ไม่ข้ามโฆษณา นี่ส่องไม้เพิ่นบ้างไง แม่พญาลำเพลิน Official ผมก็ดูทั้งวันครับ มีการเดินทาง ไผส่งมาเนี่ยเนาะอีหลาไปซีเลขไอ้ภาษาญี่ปุ่นไหม คุยกับพ่อโจนะ เลขเล่าเลขเล่า เพราะว่าหมานทุกครับ เอฟ ซี นี่สีมันเพลงคลิปที่อีหลาไปกินซาจุ ซาจุไอ้ญี่ปุ่น นี่คือว่าไอ้ มันจะมีคลิปพ่อแม่อุ๋งลำเพลิน Official อันนี้ก็จะมี แม่นุช พาน้องอิง นี่ครับ ติดตามนะครับช่องไม้เพื่อนครับเนี่ยประมาณแม่นุชพา แต่อีหลาไปปื้มคือว่าไม่ใช่ซอยจุบ้านเรา ส่งมาเนาะ เอฟ ซี บ้านเฮา คารังอิงได้กิน อุมิ นี่ ผมเป็นทางคนไหมผมเป็นทางอีหลาเนาะ ผมว่าพอได้เบิ่งก็คือว่า ยิ้มตาม นี่กินอะงง คิดถึงพี่มอนอิงมากเลยอ่ะ ถ้าพี่หมอนอยู่คงไม่งงขนาดนี้ คือว่า เอ๊ะจะกินยังไง ถามว่าพ่อเอกก็ไม่ต่างกันนะ <laughs> พ่อเอกก็แบบงงๆก็ว่า มันเป็นทางของเพิ่น แต่ว่านะฮะครับตามีพีโอเอ็มดูดูแล นี่คือว่าอันนี้ครับ ติดตามได้ครับคือว่านี่ช่อง ของลำเพลิน Official ครับคือว่า ฝาก หลักๆเลยคือพ่อพ่อแม่หญิงลำเพลิน Official นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า <laughs> ความหักความแพงนี่ครับก็นี่แหละ เอฟ ซี คือมักไงเสีย นี่คือว่าผมชอบ นี่มันกินนะ พออาชิตะพากินลูกกินพอจุ <laughs> อ่ะเบิงเบิงอ้าวหนางงอ้าวหนางง อ้าวหนางงอ้าวหนางง ผมว่านี่คือว่า เอฟ ซี ต่างประเทศไอ้ทั่วโลกอะผมว่า เมืองไทยเนี่ยต่างๆประเทศเนี่ยคือว่า นี่นะคือกัน นี่ แซลมอนของมาเพิ่นนะ ฝากไอ้ ถ้าไปเห็นคลิปนี้เถอะพ่อแม่พี่น้องทางญี่ปุ่นลุงปานา พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนครับ ฝากเบิ่งแย่งอีหลาแหน่ทางญี่ปุ่นครับโยโกฮาม่ามื้อนี้เด้อคืนนี้ครับ อันนี้ก็ เพิ่นก็แสดงแสดงแล้วคือว่าอันนี้เอาคลิปไปตอน มักคลิปตอนกินข้าวพุ่นน่ะคือว่าแบบ เอ๊ะมันยังไงเอ๊ะมันยังไงคือประมาณนั้นนะ พี่คิมพี่คิม น้องลำเพลิน ลำแพนไม่มา นี่ครับคือปลาแรมปลาแรมไหม <laughs> เดี๋ยวบอกจอเต็มครับจอเต็มจอเต็ม ชัดๆเลยลูกสาว นี่คือ การที่แบบ สมมติว่าไอ้พอพอไม่เสี่ยงผมเนี่ยทุนน้อยอยู่แล้ว เราทุนไม่เยอะใช่ป่ะอย่างอยาก ทำอะไรดี อยากสนับสนุนเพิ่นทางไอ้ อยากของมาไล่อยากจังสิคือว่าไม่ต้องเนี่ยเขาไปตามไอ้แบบ ไอ้ช่องหลักคือว่าสาวน้อย เพชรบ้านแพงคือว่าเป็นช่องหลักๆคือ อย่างถ้าอยากสนับสนุนลูกสาว พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official คนติดตามอยู่ประมาณเกือบสองแสนนะครับ ก็คือว่าไอ้โฆษณาเนี่ยคือว่า เป็นมาลัยน้ำใจ สว่าเฮาให้มาลัยน้ำใจเพิ่นให้มาลัยน้ำใจองค์กร ให้เพิ่นมี แรงผลักดันกันเฮ็ดคลิปเฮ็ด คือว่าผมว่าการที่ไปอิหล่า ที่ผมไม่ติดเสาติดตามอิหล่าติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือว่า เพิ่นไปเที่ยวไสอ่าอย่าบัง อย่างหลักๆผมจะติดตามไอ้ ลูกสาว เพิ่นไปเที่ยวศรีสะเกษ เพิ่นเที่ยวญี่ปุ่น อ่ะ แล้วเหมือนไปอยู่ในทริปด้วยอ่ะ เดินไปนู่นไปนี่ไปนั่น คิดว่าคือผมบ่ครับ คือเขาได้ไปญี่ปุ่นเองนะคือว่า เดินตามลูกสาวคือว่าเดินตามไป เออน้องทำอะไรน้องกินอะไร นู่นนี่นั่น อย่างวันนี้ก็ไปดูน้องกิน อะไรนะ ปูซัสก้าแล้วก็มีหอยนางรมเนาะ ก็เห็น น้องเขากินก็ เห็นรอยยิ้มยังมีความสุข นี่คือว่าโฆษณานี่นานมากอะครับ ถ้าคนไม่รักจริงนะ ข้ามอ่ะ เนี่ยตัวกดข้ามเนี่ย ผมไม่เคยข้ามโฆษณาคือว่าอย่างมาดูคลิปอย่าง หลักๆผมจะดูคลิปพ่อเอก พ่อเอกลองมาก็คือว่าไล่ๆดูคลิปไปคือว่า พ่อกรรชัยพ่อนนท์สาวน้อยเอ่ย แบบว่า หลายๆช่องนะครับคือว่าแบบว่า หลักๆคือว่าแบบ พ่อเอกครับ คลิปพ่อเอก ถ่ายแบบว่าทุกคนรอคอยคือว่า ถึงจะแกจะพูดน้อยแก ต่อยหนักนะครับคือว่าแบบว่า มันแบบว่ามันแกถ่ายแบบว่า ถ่ายแบบว่าไม่เหมือนคนอื่นคือว่า แกจะถ่ายแบบว่าเนี่ยอย่างหน้าลูกสาวเงี้ยแกจะถ่ายอยู่เงี้ย ถามว่าแบบว่าอย่างผมไม่ ว่าแบบหลายๆช่องครับว่า ถ้าแบบอยากปังอยากอยากอะไรยิงช่องอยากปังจริงนะ ถ่ายหน้าน้องเลยปังแน่นอน ถ่ายจ้องน้องเนี่ยถ่ายไปเลยครับ เนี่ยถ่ายเหมือนผมเนี่ยอย่าง ถ่ายเลยหน้าน้องหน้าอะไรแบบว่า ให้เห็นแบบ เอฟ ซี อ่ะผมว่าหลายคนเนี่ยอยากเห็นหน้าน้องมากกว่าคือว่าน้องทำหน้ายังไงน่ารัก น่ารักตลอดแหละผมว่า ขอสิบนาทีแล้วครับ คลิปเนี่ย นี่คือว่าแบบว่า ถ้าผมไปถ่ายหน้าเวทีว่าพลิกกัดเลยคือว่าน้องคนเดียว น่ารักเนี่ย ถามว่าแบบว่า คนเอียงอะ ทำยังกระดาหักเนาะ ขอบคุณสำหรับสองแปดนะครับสองแปดแปดสองให้เรา ผมว่าถือหลายคนเนี่ย ที่ไปคุยภาษาญี่ปุ่นอ่ะที่อ่านไอ้ป้ายอ่านป้ายใช่ป่ะ ไอเดี๋ยวผมหาไม่เจออยู่ผมว่าจะถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่ายคลิป นี่พระเอกว่าเอ้า <laughs> อาหารญี่ปุ่นครั้งแรก ปกติต้องซอยจุ๊พ่อชิตะ นี่นางเอกเอาแหวมคือว่าดูแล อีหลาอยู่ สุดยอดครับวงนี้คือว่าแบบดูแลลูกสาวได้ดีมากอย่างพ่อเข็มเนี่ยก็สุดยอด เสียดายพี่หมอนไม่มาด้วย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปไปอีหลาไป โยโกฮาม่านะ ไปร้านเนี่ยครับไปติดตามครับ ฝากก็ติดตามฝาก subscribe ครับผมเจอกันหัวใจองค์หญิงหัวใจเดียวกัน คือลูกสาวล่ะ นี่คือว่า ผมว่าเป็นคน นำทางคนไก่ รู้จักญี่ปุ่นอย่างดี ขอดูแลอีหลาเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ